สวัสดีครับ ผมสิทธินันท์มริทองครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับ NJ Story ทุกท่านครับ Facebook ครับ ให้เราเปิดยืนยันตัวตนนะฮะเรียกว่า Facebook Protect ครับ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กบัญชี และทำให้บัญชีของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดการยืนยันตัวตนของ Facebook Protect ให้บัญชีของเรามีความปลอดภัยสูงขึ้นทำอย่างไร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ท่านครับ ถ้าเราไม่เปิดใช้งาน Facebook Protect ครับ เราจะไม่สามารถเข้าสู่บัญชี Facebook ของเราได้ หรือเรียกง่ายก็คือโดนล็อกนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องรีบทำครับ เห็นคลิปนี้ฟังเสร็จแล้วทำทันทีไม่ต้องรอเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ ขั้นที่1ครับ เปิด Facebook ของเราในโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆนะ เข้าจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละ กดเข้าไปเลยฮะ กดเข้าไปแล้วกดที่ขีด3ขีดตรงนี้ครับ เรียบร้อยแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้ให้ทุกท่านเลื่อนลงมาครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนสไลด์ลงมานะฮะจะเจอกับหน้าต่างด้านล่างนี้ครับ กดคำว่าการตั้งค่า นี่ผมเอาใหญ่ๆให้ดูเลย กดเลยครับ การตั้งค่ากดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น กดได้เลย กดเรียบร้อยจะมีหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งโผล่ขึ้นมา หน้าต่างนี้ให้เรากดคำว่ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ใช้นิ้วจิ้มเลยจึ๊กนะฮะ กดเสร็จเรียบร้อยจะมีอีกหนึ่งหน้าต่างโผล่ขึ้นมาครับ ให้เรากดคำว่าตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณกดได้เลยฮะ กดเรียบร้อยแล้วมีอีกหน้าต่างหนึ่งโผล่ขึ้นมา หน้าต่างนี้สำคัญมากๆ มันจะบอกว่าความปลอดภัยของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าพบปัญหา1รายการ Facebook อยากจะให้เราเปิดเพิ่มทั้งหมด3รายการด้วยกัน รายการที่1ครับคือการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบ อันนี้หมายความว่าถ้าสมมุติท่านล็อกอิน Facebook อยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วมีคนพยายามจะเข้า Facebook ของท่านจาก device หรือเครื่องมืออื่นๆ เช่นเข้าจากโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นที่ไม่ใช่ของท่าน เข้าจากมือถือเครื่องอื่นที่ไม่ใช่ของท่าน มันจะแจ้งเตือนกลับมาบอกเราครับว่ามีคนพยายามจะเข้าสู่ Facebook ของท่าน อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง อันที่2ครับ รหัสผ่านของคุณเดาได้ยากดี เมื่อท่านสมัคร Facebook ในครั้งแรก ท่านจะต้องใส่ password นั่นแหละครับ password แรกนั่นแหละ มันก็ได้รับ password กันทุกคนอยู่แล้ว สบายใจได้ตรงนี้ มันก็จะบอกเราว่ารหัสผ่านของเราเนี่ยโอเคดี แต่ถ้าสมมุติมันบอกว่ารหัสผ่านของเราเดาได้ง่าย รีบไปเปลี่ยน password ซะให้มันเดายากขึ้น ใส่ตัวเลข ใส่ตัวหนังสือ ใส่ตัวใหญ่ ใส่อักขระพิเศษ ช่วยได้ครับ และส่วนที่3ครับสำคัญที่สุดเลยก็คือเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะฮะ ตรงนี้แหละสำคัญที่สุด มาดูทีละชั้นกัน อย่างแรกครับ เข้าไปที่หน้านี้แหละฮะ กดเลยครับ เปิดใช้งานการเตือนการเข้าสู่ระบบ กดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้จะให้เราเลือกว่าถ้าสมมุติมีการพยายามเข้าสู่บัญชี Facebook ของคุณ ระบบจะแจ้งเตือนคุณผ่านทางไหน เช่น ถ้าคุณเลือกอันที่ 1 มันจะแจ้งเตือนเหมือนการแจ้งเตือนการมาคอมเมนต์โพสต์ของคุณปกตินะครับ หรือมีใครมาโพสต์ใส่หน้า Facebook คุณก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนั้นเลยฮะ อันที่2ครับก็คือ Messenger ฮะ ถ้าท่านมีแอป Messenger อยู่ในโทรศัพท์ ก็สามารถใช้การแจ้งเตือนผ่าน Messenger ได้ ส่วนอันที่ 3 คืออีเมล ปกติผมจะไม่แจ้งเตือนผ่านอีเมล เพราะไม่ค่อยได้เปิดอีเมลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครเช็คอีเมลบ่อยๆ ก็สามารถเลือกอันนี้ได้ ก็สามารถเลือกได้นะ แต่ผมมาเลือก Messenger ก็เพียงพอแล้ว เมื่อกด Messenger เปิดเรียบร้อย หน้าต่างก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้โผล่ขึ้นมา แบบนี้ครับ ก็จะมีความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่มันยังไม่เพียงพอครับ ขั้นที่ 3 ครับ ที่ท่านต้องทำก็คือ เปิดใช้งานยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ตรงนี้แหละครับ กดเข้าไปได้เลยฮะ กดเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา เราสามารถเลือกได้ 3 อย่างว่าจะยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นแบบไหน แบบที่ 1 เรียกว่า Google Authenticator ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ต้องโหลดใส่โทรศัพท์มือถือ อันที่ 2 เตือนผ่าน SMS หมายความว่าถ้ากดตรงนี้จะมี SMS ส่งเข้ามาหาโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้ แล้วเราก็เอาเลขนะฮะ OTP หรือว่า One Time Password ไปกรอกใน Facebook ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย และอันที่ 3 คือ key รักษาความปลอดภัย ชื่อมันตรงตัวเลยครับ key คือกุญแจ มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ต้องสั่งซื้อมาเพิ่ม ตัวนี้มันก็มีราคาอยู่ ผมก็เลยไม่ได้สั่งแล้วก็ไม่มีด้วย ดังนั้นก็ไม่สามารถจะรีวิว key ความปลอดภัยให้ทุกท่านได้ แต่ถ้าท่านใดมีก็สามารถใช้งานได้ มันเอามาวางใกล้ๆโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะเพื่อยืนยันตัวตน หรือเสียบเข้าโน้ตบุ๊กเพื่อยืนยันตัวตนก็สามารถทำได้ อันนี้เรียกว่า key เนาะโอเค งั้นเรามาดูกันอย่างแรกเลยครับ วิธีการของการยืนยันแบบที่ 1 คือใช้ Google Authenticator วิธีที่1นะครับ เลือกได้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 หรือวิธีที่ 3 อันนี้วิธีที่ 1 ก่อนคือ Google Authenticator หน้าตาแบบในรูปนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้ เมื่อโหลดลงมาเสร็จแล้วให้เราเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Authenticator เปิดมาเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้ทุกท่านกดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน กดได้เลยครับ เริ่มต้นใช้งาน จะเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา เขียนว่าตั้งค่าบัญชีแรก อันนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าท่านได้เปิดใช้งาน Google Authenticator เป็นที่เรียบร้อย ปิดได้เลยครับ เปิดใช้งานเรียบร้อย ปิดครับ ปิดแล้วไปเข้า Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่ง กดที่เปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น กดได้เลยครับ กดตรงนี้นะ กดเรียบร้อย จะเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา ก็ให้เราเลือกแอปพลิเคชันยืนยันตัวตนเนี่ยฮะ เลือกให้เป็นสีฟ้าโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วกดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อเรียบร้อยนะฮะ ดูให้ดีตรงนี้ดูให้ดีนะฮะ จะมีหน้าต่างเพิ่มการรักษาความปลอดภัยอีกระดับให้บัญชีของคุณโผล่ขึ้นมา กดเริ่มต้นใช้งานครับ เมื่อกดเริ่มต้นใช้งานเสร็จแล้ว จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา ไอ้สีฟ้าๆสี่เหลี่ยมๆนี้ จริงๆข้างหลังคือ QR code ผมปิดเอาไว้ ส่วนด้านล่างเป็นรหัสที่ต้องไปกรอกใน Google Authenticator ก็ปิดเอาไว้ แต่มีวิธีง่ายกว่านั้นครับ กดคำนี้ครับ กดคำว่าตั้งค่าบนอุปกรณ์เดียวกัน ความหมายคือ ถ้าสมมุติโทรศัพท์ของท่านมี Facebook อยู่ และมี Google Authenticator อยู่ในเครื่องเครื่องเดียว กดตรงนี้ได้เลยครับ ตั้งค่าบนอุปกรณ์เดียวกัน กดเสร็จแล้วนะฮะ จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา ให้เราป้อนรหัส 6 หลักครับ ตรงนี้ครับ เรียบร้อยนะ ตรงนี้นะ ตรงรหัส 6 หลักนี่นะ ให้เรากด Google Authenticator อีกครั้งหนึ่งกลับไปหาแอปพลิเคชัน Google Authenticator กลับมาเรียบร้อย เปิดมาเรียบร้อย เจอหน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้บอกเราว่าบันทึกรหัสสำหรับ Facebook คือแอปพลิเคชัน Facebook ให้เรากดตกลงครับ กดตกลงได้เลย กดเรียบร้อยจะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา เราก็กดเพิ่มครับ เพิ่มบัญชีนะฮะ กดเพิ่มบัญชี กดเพิ่มบัญชีเสร็จแล้วจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ วิธีการก็คือเราต้องเอาตัวเลขครับ ตรงนี้ฮะที่เขียนว่า 1 2 3 4 5 6 ข้างหลังเนี่ยมีตัวเลขของมันอยู่นะ แต่ผม center เอาไว้ ให้ท่านกด Copy หรือถ้าจำได้ก็เอาเลขตรงนี้ไปใส่ใน Facebook แต่ถ้าจำไม่ได้กลัวลืม กลัวกดผิด กดเอานิ้ววางลงไปฮะ แล้วกด Copy มันจะ Copy เข้าสู่เครื่องของท่าน เท่านี้เอง ทีนี้สิ่งที่ต้องทำคือสังเกตตรงนี้ครับ ไอ้กลมๆสีฟ้าเนี่ยมันคือการนับเวลาถอยหลัง เพื่อที่จะเปลี่ยนรหัสใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าท่านสมมุติว่ากด Copy แล้วไปวางไม่ทันวงกลมสีฟ้า จะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ดังนั้นถ้าสมมุติวงกลมสีฟ้ามันเหลือน้อยนิด รอนิดนึงครับ รอให้มันเปลี่ยนรหัสก่อน ให้มันขึ้นเต็มวง พอมันขึ้นเต็มวงปุ๊บ ให้เรารีบกด Copy หรือรีบจำ password เสร็จแล้วกลับไปที่ Facebook กลับไปหน้าเมื่อสักครู่นี้เลยเพิ่งปิดนะฮะ เราแค่กดออกมาแล้วเข้าที่ Google Authenticator เข้าไปที่ Facebook เหมือนเดิม ป้อนรหัส 6 หลักเมื่อสักครู่ ถ้าจำได้ ถ้าจำไม่ได้นะฮะ ให้เอานิ้ววางแล้วกดวาง มันจะขึ้นให้อัตโนมัติ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ กดดำเนินการต่อ จะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับ หมายความว่าเราได้เปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นแล้ว กดเรียบร้อยครับ หน้าต่างครบใช้งาน Facebook ได้ต่อไปอย่างสบายใจ อันนี้คือวิธีการที่ 1 วิธีการที่ 2 ถ้าสมมุติท่านไม่อยากโหลด Google Authenticator ให้วุ่นวายทำยังไงดี กดเปิดใช้งานยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเหมือนเดิม จากนั้นไปเลือกครับคำว่า SMS ใส่สีฟ้าด้านหลังนี้ฮะ เลือก SMS แล้วกดดำเนินการต่อนะฮะ กดดำเนินการต่อ กดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา หน้าต่างแบบนี้คือเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้ หรือถ้ามันขึ้นหมายเลขอื่นๆขึ้นมา เป็นหมายเลขโทรศัพท์เก่าที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว เปลี่ยนได้ครับ ก็กดเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วกดยืนยัน กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยจะมีหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมา และให้รอสักครู่จะมีข้อความจาก Facebook ส่งมาหาเครื่องโทรศัพท์ของเราเป็น SMS เอาตัวเลขที่ได้มากรอกตรงนี้ครับ แล้วกดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อย ก็จะสามารถยืนยันตัวตนได้เป็นที่เรียบร้อย มีความปลอดภัย ในบัญชี Facebook ของท่านจบกระบวนการทั้งหมดมีแค่นี้ครับง่ายๆสามารถทำได้ภายใน 3 นาทีเท่านั้นเอง ร้อยแล้วครับก็จบไปแล้วกับการยืนยันนะฮะตัวตนเพื่อความปลอดภัยในบัญชีของท่าน เรียกว่า Facebook Protect แต่ก่อนเนี่ย Facebook อาจจะไม่ได้บังคับให้ทุกท่านต้องเปิดระบบยืนยันตัวตนหลายชั้นแบบนี้ แต่ปัจจุบันนี้มีการแฮ็ก Facebook เป็นจำนวนมาก บัญชีผู้ใช้งานถูกแฮ็กทำให้ต้องมีการยืนยันตัวตนเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยบัญชีของท่านเอง ดังนั้นครับทำตามขั้นตอนที่ผมบอกค่อยๆดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยๆทำนะ ไม่ยากเลย 3 นาทีทุกท่านทำได้ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ท่านรักทำไม่เป็นทำยังไง ส่งคลิปนี้ไปให้ดูครับ แล้วค่อยๆดู ค่อยๆทำตาม รับรองทำได้ และทุกคนจะได้เข้าสู่ Facebook ของท่านได้อย่างปลอดภัยนั่นเองสำหรับวันนี้ผมสิทธินันท์ มณีทอง สวัสดีครับ